ข่าวด่วนครับทุกคน ที เอ็น เอ็น นะครับได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อย เรียกได้ว่าได้พาดหัวข้อเนี่ยเอาไว้บอกว่าวิกฤตสาหร่ายเถ้าแก่น้อย เตรียมขึ้นราคานะครับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การตลาดเงินล้านนั่นเองครับ เรียกได้ว่าช่อง ที เอ็น เอ็น ครับทุกคนได้มีการนำเสนอข่าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยเตรียมปรับราคาขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็เขาเนี่ยได้พูดในข่าวด้วยนะครับ บอกว่าตอนนี้สาหร่ายเถ้าแก่น้อย ได้มีการปรับกลยุทธ์ใหม่ๆครับทุกคน ได้มีการครับว่าจ้างพรีเซนเตอร์ที่เป็นกระแสในตอนนี้ อย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทำให้มียอดขายที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทำไมถึงต้องปรับราคาขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังข่าวนี้กันบางช่วงบางตอนนะครับ
เรื่องของภาวะโลกเดือดหรือว่าโลกร้อนนะเมื่อวานนี้เราก็คุยกันแล้วทำให้ส่งผลกับปัจจัยหลากหลายอย่างที่เป็นต้นทุนของการทำธุรกิจคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ อืม
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม เรากำลังพูดถึงเรื่องของสาหร่ายนะที่ตอนนี้บอกว่าราคาเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในรอบ สามสิบ กว่าปีเลยทีเดียว
ค่ะ
ดังนั้นส่งผลกระทบกับ Product หรือผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะพูดถึงคือเถ้าแก่น้อยคุณผู้ชม
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยยอดขายเขาปรับตัวดีขึ้นนะเพราะว่าการวางกลยุทธ์ใหม่ๆของคุณท็อปนะแต่วันนี้มีการออกมาเปิดเผยว่าโอ้โห
ค่ะ
กลยุทธ์ที่พูดถึงในเมื่อต้นทุนมันปรับพุ่งถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ต้องมีการปรับตัวที่สำคัญมีแนวโน้มเตรียมจะปรับขึ้นราคาในไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้ารายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามในรายการวันนี้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีข่าวสารยานยนต์พร้อมพรั่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามดูกันด้วย Honda Motor กำลัง
อ่ะนะครับทุกคนนี่คือข้อความนะครับที่ทางด้าน ที เอ็น เอ็น เนี่ยได้มีการนำเสนอข่าวไปนะครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าววิกฤตครับทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยเขาก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนั่นแหละครับทุกคนเนาะในการปรับขึ้นราคา เพราะว่าอะไรครับทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือต้นทุนเนี่ยในการผลิตเนี่ยสูงขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคน เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นั่นเองครับ แต่ที่สาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เขาก็ได้มีการนะครับเอ่อรุกในการตลาดมากยิ่งขึ้น แล้วก็กล้าที่จะรุกการตลาดในฝั่งอีสานด้วยนั่นเองครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นดารานะครับซีรีส์วายหรือว่าดาราดังๆเนี่ยสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเขาก็เลือกให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ รวมถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนที่ได้มีการมาเป็นพรีเซนเตอร์ในฝั่งอีสานของเรานั่นเองครับ เชื่อว่านะครับทุกคนสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนไม่ปังไม่เปรี้ยงจริง เวลาที่ไปแสดงมินิคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็คงจะไม่ติดต่องานคอนเสิร์ตมาเพิ่มใช่ไหมครับทุกคน งั้นก็แปลว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าตอบโจทย์ของคนอีสานนั่นเองครับทุกคนเนาะอย่างอุ้มอิมเองเนี่ยเรานึกถึงนะครับแล้วก็อุ้มอิมอยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะนะเราก็ต้องทานสาหร่ายเถ้าแก่น้อยแหละทุกคนเพื่อสนับสนุนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างอุ้มอิมเองครับเวลาเราเข้าร้านสะดวกซื้อเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่น้องครับทุกคนเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆนะครับพูดในฐานะแฟนคลับนั่นเองครับในส่วนของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอุ้มอิมเชื่อมั่นมากๆเลยครับว่าเขาเนี่ยก็จะสามารถนะครับทุกคนต่อยอดองค์กรไปได้ เยอะแยะมากมายอีกครับทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์มหาชนที่ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วก็แฟนๆชาวหมอลำหรือว่าแฟนคลับหมอลำเนี่ยก็แห่มาทานสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเพราะว่าศิลปินที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าได้เป็น brand ambassador นั่นเองในส่วนของภาพอุ๋งอิ๋งบนซองอุ้มอิ้มเชื่อว่าในอนาคตไม่แน่มีแน่อย่างเช่นผู้จัดการมาเดี่ยวเนี่ยเหมือนกับว่าได้มีการคุยรายละเอียดกันไว้นะกับทีมงานผู้บริหารเนี่ยครับทุกคนว่าอาจจะมีนะครับทุกคนเกี่ยวกับการเอารูปน้องอิงขึ้นมาบนซองนะครับและได้มีการ plan หรือว่าออกแบบกันไว้แล้วนะครับทุกคนปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็อาจจะยังได้เห็นนะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยเดินสายครับทุกคนกับมินิคอนเสิร์ตสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอยู่คิดว่าไม่ได้อาจจะคิดว่ามีแน่นอนครับเพราะผู้จัดการมาเดี่ยวออกมาเผยแล้วเนาะว่าเขามาขอคิวน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองแล้วทีเนี้ยกำลังวางคิวกันอยู่ครับว่า น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับจะได้ไปในต่างจังหวัดไหมจะได้ไปภาคเหนือภาคใต้ไหมเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยหลายๆภาคส่วนก็เรียกร้องกันเหลือเกินครับทุกคนกับการที่อยากจะให้น้องอุ๋งอิงเนี่ยไป on tour คอนเสิร์ตในภาคเหนือภาคใต้นั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่สามารถดึงดูดเนาะคนไปดูคอนเสิร์ตได้เยอะมากในส่วนการเข้าไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยทุกคนแน่นอนอยู่แล้วครับได้ซื้อผลิตภัณฑ์ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยแล้วก็ได้รับบัตรคอนเสิร์ตเข้าไปชมน้องกันแบบฟรีๆด้วยก็ถือได้ว่าเป็นการตลาดที่ดีเยี่ยมมากๆได้สาหร่ายไปทานแล้วก็ยังได้บัตรคอนเสิร์ตไปชมน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอีกครับทุกคนก็ถือว่าเขารุกการตลาดแบบเต็มที่จริงๆนะครับรุกการตลาดแบบจัดเต็มจริงๆครับนะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาหร่ายเถ้าแก่น้อยทุกๆคนด้วยกันแล้วกันครับทุกคนเนาะถึงอุ้มอิ้มมองว่าไม่ใช่แค่สาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับทุกคนที่จะต้องปรับ ปรับราคาขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อุ้มอิ้มคิดว่าน่าจะหลายๆแบรนด์เลยครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือต้นทุนในการผลิตต่างๆเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้นะครับทุกคนก็นี่แหละส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนจริงๆแล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการทุกคนด้วยกันแล้วกันครับทุกคนที่ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรได้มีการแบบว่าทำอะไรขึ้นมาเนาะทุกคนเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้บริโภคกันอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคนแล้วก็หวังว่าสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยจะมีการจ้างนะว่าจ้างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแสดงมินิคอนเสิร์ตหรือว่าจ้างน้องเป็น brand ambassador อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยทุกวันนี้ครับทุกคนการจ้างงานพรีเซนเตอร์เนี่ย ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนอาจจะมีการเซ็นสัญญาสิบปีห้าปีนะครับทุกคนแต่ทุกวันนี้นะครับก็ปีต่อปีแล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราทั่วไปเลยเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ากระแสทุกวันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับอย่างพระเอกนางเอกนะครับทุกคนเบอร์เบอร์แบบใหญ่ๆของเมืองไทยแบบนี้ครับทุกคนทุกวันนี้นะครับงานพรีเซนเตอร์เนี่ยก็อาจจะมีปรับราคาลงมานะครับทุกคนกับการรับงานพรีเซนเตอร์อันนี้เราพูดได้เลยเนาะเพราะว่ามีข่าวแบบนี้ออกมาจริงๆเพราะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะทุกคนถ้าโอ้ศิลปินดารารับเป็นพรีเซนเตอร์ราคาสูงเนี่ยก็ไม่มีใครว่าจ้างนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ปรับเปลี่ยนกันทุกคนเลยตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดตั้งแต่ตอนนั้นครับทุกวันนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างปรับเปลี่ยนไปหมดเราต้องอยู่กับ ในโลกปัจจุบันนี้ให้ได้จริงๆในการที่ปรับเปลี่ยนนะครับทุกคนก็นะเป็นกำลังใจครับให้กับ ทุกๆคน นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยด้วยกันแล้วกันนะครับในส่วนของอิมเองเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเราก็ติดตามอุ๋งอิ๋งเนาะไม่ว่าน้องจะเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ไหนก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆจากแฟนคลับนั่นเองนะครับอ่ะทุกคนวันนี้ก็เราได้ฟังข่าวไปแล้วปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกไม่กี่วันเท่านั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าแผนของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยเขาจะมีการปรับราคาตั้งแต่ต้นปีเลยหรือเปล่าอันน่าจะไม่เยอะหรอกครับทุกคนไม่มองว่าเนาะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ มิมเชื่อว่าแม้ปรับราคาเนาะแค่ขอแค่อุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์เชื่อว่าทุกคนก็อยากจะ อุดหนุนอยู่ดีนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังข่าวอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ที่จะปรับเพิ่มขึ้นไปอีก แต่สำหรับบริษัทก็จะเน้นซื้อในช่วงกลางและปลายฤดูก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก แต่อย่างไรก็ดีค่ะ แนวโน้มราคายังต้องขึ้นอยู่กับ demand และ supply นะคะ ซึ่งด้าน supply ในเกาหลีใต้ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องไปดูที่ญี่ปุ่นและจีนด้วย ว่าจะสามารถเพาะปลูกได้หรือไม่ หลังปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นเพาะปลูกไม่ได้เลยที่แอมมี่บอก แล้วก็จำเป็นต้องนำเข้าสาหร่ายจากเกาหลีใต้ในทุกราคา และก็ทำให้ราคาสาหร่ายเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อ่านะครับทุกคนก็เนื่องจากสาหร่ายเนาะปรับราคาขึ้นนั่นเองครับจากเกาหลีใต้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจให้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ